เลือกแบบแหวนเพชรยังไงให้เพชรดูใหญ่ขึ้นใส่แล้วสวยโดดเด่น วันนี้ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่งค่ะ ให้เราเลือกแบบแหวนเพชรที่เป็นตัวเรือนทองคำขาวหรือว่า white gold นะคะ เนื่องจากความแวววาวของตัวเรือน white gold นะคะ จะกลมกลืนไปกับเพชรด้วยค่ะ จึงเสริมให้เพชรดูสวยโดดเด่นขึ้น และก็สำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบใส่เครื่องประดับสีทอง อาจจะเลือกชุดตกแต่งด้านหน้าของเพชรให้เป็นสีขาว ก็จะช่วยเสริมให้เพชรดูสวยงามโดดเด่นมากขึ้นค่ะสองค่ะ ให้เลือกกระเป๋าแหวนเพชรที่เป็นแบบผูกหนามเตยนะคะ นอกจากจะทำให้ตัวเรือนแข็งแรงแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยเสริมให้เพชรดูใหญ่ขึ้นได้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเราเลือกใช้หนามเตยขนาดใหญ่ เช่นหนามเตยลูกศรหรือหนามเตยหัวใจนะคะ ก็จะทำให้แหวนเพชรของเราดูมีเอกลักษณ์ค่ะ แล้วก็ช่วยเสริมให้เพชรเม็ดกลางของเรานะคะ ดูสวยโดดเด่นมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นค่ะสามค่ะ เลือกบากข้างแหวนให้เรียวลงนะคะ เพราะการเลือกแหวนที่บากข้างเรียวลงเนี่ย นอกจากจะช่วยให้เพชรเม็ดกลางของเราดูสวยโดดเด่นขึ้นแล้วนะคะ ก็เปรียบเสมือนการที่เราเลือกเสื้อผ้าค่ะ ถ้าเราเลือกชุดที่สวยกระชับนะคะ ก็จะทำให้เราดูมีทรวดทรงองค์เอวค่ะ ใส่ออกมาแล้วสวย perfect อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การที่เราเลือกแบบแหวนเพชรที่เรียวเล็กลงเนี่ย เวลาเราใส่แล้วเนี่ย ก็จะทำให้นิ้วของเราดูสวยโดดเด่นมากขึ้นค่ะสี่ค่ะ เลือกตัวเรือนแบบล้อมเพชรนะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้เพชรดูสวยอลังการขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็นแหวนเพชรไซส์กะรัตเนี่ยพอล้อมด้วยเพชรเม็ดเล็กๆเข้าไป ก็จะทำให้ดูใหญ่ขึ้นเหมือนเพชรไซส์เกือบสองกะรัตเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้การที่เราเลือกดีไซน์แหวนเพชรเม็ดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ลุคของเราดูสวยหรูหราเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ การเลือกใช้เพชรแฟนซีที่มีรูปร่างยาวค่ะ การเลือกใช้เพชรแฟนซีเช่นเพชรมาคี เพชรรูปไข่ เพชร emerald cut หรือว่าเพชรทรงหยดน้ำนะคะ ถ้าเพชรที่น้ำหนักเท่ากันในเพชรทั้งสี่ทรงนี้นะคะ ก็จะมีขนาดความยาวกว่าเพชรทรงกลมค่ะ ถ้าเรานำมาขึ้นตัวเรือนแล้วนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ดูเหมือนเป็นเพชรขนาดใหญ่เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นเพชรสเปคเดียวกัน เพชรแฟนซีเนี่ยก็ยังมีราคาถูกกว่าเพชรกลมอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่านอกจากที่ได้แหวนที่ดูใหญ่แล้วนะคะ เราก็ยังจะได้ราคาสบายกระเป๋าเป็นของแถมอีกด้วยล่ะค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นทริคในการเลือกซื้อแบบแหวนเพชรยังไงให้ดูดูใหญ่นะคะ สวยสมกับราคาและก็งบประมาณของเรานะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ช่วงนี้กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและก็ราคาได้นะคะที่เพจของทางร้านเราตามนี้นะคะสำหรับวันนี้แพทต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย